หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ถูกไล่ออกจากงานเพียงเพราะซื้อข้าวให้ตาลุงขอทานหนึ่งจาน แต่แค่ 24 ชั่วโมงหลังจากนั้น รถหรู5 คันกลับมาจอดเรียงหน้าร้านที่เคยไล่เธอออก พร้อมชายชราคนเดิมที่ไม่มีใครคิดว่าแท้จริงแล้วเขาคือเจ้าของอาณาจักรร้านอาหารทั้งเมือง ข้าวหนึ่งจานที่เธอยอมควักเงินให้คนแปลกหน้า กำลังจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเธอและเปลี่ยนชะตาของร้านนี้ไปตลอดกาล ถ้าคุณเป็นเธอ คุณจะเสียงานเพื่อช่วยคนหิวหนึ่งมื้อไหม และคุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่า ทำไมแค่ความเมตตาเล็กๆครั้งเดียว ถึงทำให้รถหรูทั้งห้าต้องมาจอดรอ เด็กเสิร์ฟที่ถูกไล่ออก คนนี้ หญิงสาวถูกไล่ออกเพราะจ่ายค่าให้ตาลุงแต่ผ่านไป 24 ชั่วโมงรถหรู5 คันจอดหน้าร้านทำทุกคนช็อก แสงแดดยามบ่ายสาดลงบนถนนร้อนจัดหน้าร้านอาหารเล็กกลางเมือง เสียงกระทะผัดกระทบไฟดังฉ่ายอยู่หลังเคาน์เตอร์ กลิ่นกระเทียมเจียวน้ำปลาและพริกขั่วอบอวนเต็มร้าน มินตรายืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยเสื้อเอี๊ยมที่มีคราบน้ำซุปจางๆ เหงื่อเม็ดเล็กไหลตามขมับลงมาตามกรอบหน้า หัวใจเธอเต้นเร็วตามจังหวะเสียงออเดอร์ที่เจ้าของร้านตะโกนเรียก โต๊ะสี่ผัดกะเพราเพิ่มไข่ดาวรีบหน่อย เสียงเจ้าของร้านดังแข่งกับเสียงช้อนกระทบจาน มินตราพยักหน้าเบาๆแล้วรีบจัดจานอย่างคล่องมือ ประตูกระจกหน้าร้านดังกรุ้งกริ้งเบาๆเมื่อมีคนเปิดเข้ามา ตาลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆพร้อมไม้เท้าเก่าๆในมือ เสื้อเชิ้ตสีหม่นของเขาดูเก่าและซีดจากการซักหลายครั้ง รองเท้าแตะของเขามีรอยขาดตรงสายรัด ผมสีขาวบางๆปกคลุมศีรษะอย่างกระจัดกระจาย ดวงตาลึกโบแต่มีประกายเหมือนคนหิวและเกรงใจในเวลาเดียวกัน เขายืนลังเลอยู่ตรงมุมประตู สายตากวาดมองโต๊ะว่างที่มุมร้านอย่างเก้อเขิน มินตรารีบเดินออกจากเคาน์เตอร์ไปหาเขา เชิญนั่งตรงนี้นะคะลุง เธอดึงเก้าอี้ให้อย่างนุ่มนวล กลิ่นแอร์เย็นๆผสมกับกลิ่นอาหารทำให้บรรยากาศทั้งอบอุ่นทั้งอึดอัด ตาลุงนั่งลงอย่างช้าๆ เสียงข้อต่อเข่าดังกรอบเมื่อเขาย่อตัวลง เขาหยิบกระเป๋าสตางค์ผ้าขาดๆออกมาจากกระเป๋ากางเกง เขาเปิดกระเป๋าอย่างระมัดระวัง มีเพียงเหรียญไม่กี่เหรียญกับธนบัตรยับหนึ่งใบ มือของเขาสั่นนิดๆขณะนับเงินเงียบๆ มินตรามองภาพนั้นแล้วรู้สึกแปลกในอก เสียงหัวเราะของลูกค้าคนอื่นในร้านเหมือนเบาลงไปทันที เสียงแอร์ที่หมุนอยู่เหนือศีรษะกลับดังชัดเจนอย่างแปลกประหลาด ลุงอยากกินอะไรคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ตาลุงเงยหน้าขึ้นช้าๆ ข้าวเปล่าจานเดียวพอ เสียงของเขาเบาและแหบ สายตาหลบเลี่ยงเหมือนไม่กล้ามองเมนูที่ติดผนัง มินตรามองไปที่กระเป๋าสตางค์เก่าในมือเขาอีกครั้ง เธอนึกถึงเงินเดือนที่ออกช้าและค่าเช่าห้องของตัวเอง แต่ภาพสายตาหิวโหยของตาลุงกลับชัดกว่า มินขอแกงจืดกับผัดกะเพราหนึ่งชุดนะ เธอตะโกนบอกครัว แม้ตาลุงจะสั่งแค่ข้าวเปล่าก็ตาม ไม่นานจานข้าวร้อนๆก็ถูกยกมาเสิร์ฟ ไอร้อนจากแกงจืดลอยขึ้นมาพร้อมกลิ่นพริกไทยหอมฉุน ใบโหระพาในผัดกะเพราส่งกลิ่นหอมจนทำให้ท้องร้องตาม ตาลุงมองอาหารตรงหน้าด้วยสายตาตกใจปนดีใจ ลุงสั่งแค่ข้าวเปล่า เขาพูดเบาๆแต่เสียงสั่น มินตรายิ้ม วันนี้ร้านมีโปรช่วยคนหิวค่ะลุงกินได้เลย เธอพูดพลางยื่นช้อนให้เขา ที่จริงไม่มีโปรอะไรเลย เธอแค่ตั้งใจจะจ่ายเงินแทนเขา ในใจเธอเต้นแรงทั้งจากความกล้าและความกลัว เจ้าของร้านยืนกอดอกอยู่หลังเคาน์เตอร์ เขามองภาพตรงหน้าด้วยสายตาขุ่นๆ แต่ตอนนั้นมินตรายังไม่รู้ว่าถูกจับตาอยู่ หลังเลิกงาน กลิ่นน้ำยาถูพื้นยังหอมอยู่ในร้านที่เพิ่งปิดไฟ มินตราเดินไปหลังร้านเพื่อหยิบกระเป๋า มินเข้ามาคุยหน่อย เสียงเจ้าของร้านเรียกอย่างเย็นชา ห้องเก็บของด้านหลังมีเพียงไฟดวงเดียวส่องสลัวสลัว หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล อากาศในห้องดูหนักและอับ กลิ่นกล่องกระดาษเก่าและฝุ่นทำให้เธอคันจมูกเล็กน้อย เจ้าของร้านวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะไม้ หน้าจอแสดงภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านตอนบ่าย ภาพที่ตาลุงกินข้าวและเธอยืนคุยอยู่ชัดเจน เธอจ่ายค่าให้ลูกค้าใช่ไหม เสียงเขาคมและตรง ไม่มีช่องว่างให้ปฏิเสธ มินตรากลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากจนรู้สึกเจ็บ ฝ่ามือเริ่มชื้นด้วยเหงื่อ ถ้าเขาไม่มีเงินพอ เสียงเธอเบาแต่ชัด ดวงตาเธอหลบสายตาเจ้าของร้านไม่ได้ ที่นี่ไม่ใช่มูลนิธิ น้ำเสียงเขาแข็ง ของทุกอย่างคือกำไรคือต้นทุนเธอไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น เธอพยายามอธิบาย แต่ทุกคำที่พูดออกมาถูกตัดด้วยสายตาเย็นชา ในหัวเธอมีแต่เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบคำพูดตัวเอง คำตัดสินถูกปล่อยออกมาสั้นๆ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วถือว่าลาออกด้วยตัวเอง ประโยคนั้นเหมือนประตูเหล็กหนักๆปิดดังปังในหัว ขณะเดินออกมาจากร้าน ลมเย็นยามค่ำคืนพัดเข้าหน้าแต่ไม่ช่วยให้ใจเย็นลง ไฟถนนส่องเงาของเธอยาวเหยียดบนพื้นปูน รองเท้าผ้าใบคู่เก่ากระทบพื้นเป็นจังหวะช้าและหนัก เสียงรถบนถนนไกลๆดังก้องในอากาศ กลิ่นควันรถผสมกับกลิ่นฝุ่นทำให้รู้สึกทั้งเวียนทั้งเหนื่อย เธอหยุดยืนหน้าป้ายรถเมล์ ไฟนีออนกระพริบเป็นช่วงๆคล้ายจะดับทุกเมื่อ ทุกอย่างรอบตัวดูสั่นไหวไปพร้อมกับใจของเธอ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ เสียงนาฬิกาในห้องเช่าดังติ๊กตอกกระชัดกว่าทุกคืน เพดานห้องที่ปกติดูเฉยๆกลับเหมือนจะกดทับลงมา เธอคิดถึงคำพูดเจ้าของร้านซ้ำไปมา คิดถึงหน้าตาลุงที่ก้มกินข้าวอย่างเกรงใจ และคิดถึงเงินในบัญชีที่เหลือไม่มาก เวลากลางคืนค่อยๆไหลผ่านอย่างเชื่องช้า แสงไฟจากถนนลอดผ้าม่านบางๆเข้ามาเป็นลายเส้น อากาศในห้องเย็นแต่ฝ่ามือของเธอกลับร้อน รุ่งเช้า เสียงรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างบนถนนปลุกเธอให้ลุกจากเตียง ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่นเหมือนอารมณ์ของเธอ มินตราแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตเรียบๆและกางเกงขายาวธรรมดา เธอหยิบแฟ้มเอกสารสมัครงานที่เตรียมไว้ออกมา กระดาษด้านยับเล็กน้อยจากการบีบไว้ตอนคืนก่อน ท้องฟ้าเริ่มใสขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์สูงขึ้น แต่ในใจเธอยังรู้สึกเหมือนฟ้าปิด ลมเช้าพัดกลิ่นขนมปังจากร้านข้างทางลอยมาแตะจมูก เธอตัดสินใจเดินผ่านหน้าร้านเก่าของตัวเอง ร้านที่เธอถูกไล่ออกเมื่อวาน หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกย่างก้าวที่เข้าใกล้ เวลาผ่านไปครบ 24 ชั่วโมงพอดี เข็มนาฬิกาข้อมือของเธอชี้ตรงตัวเลขเดิมที่เธอถูกไล่ออกเมื่อวาน แต่บรรยากาศหน้าร้านวันนี้กลับไม่เหมือนเดิม ร้านยังเปิดตามปกติ ลูกค้านั่งเต็มหลายโต๊ะ เสียงหัวเราะและจานช้อนดังเจ้าเหมือนเมื่อวาน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือความรู้สึกในอกของเธอ เธอยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามร้าน จับแฟ้มเอกสารแน่นจนเล็บจิกลงไปในกระดาษแข็ง ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์รถดังขึ้นจากท้ายซอย ไม่ใช่เสียงมอเตอร์ไซค์ธรรมดาแต่เป็นเสียงเครื่องยนต์หนักและทุ้ม มินตราหันไปมองตามเสียง รถเก๋งคันหรูสีดำมันวาวคันหนึ่งเลี้ยวเข้ามาจอดหน้าร้าน ตามด้วยรถอีกคันอีกคันและยังมาอีก ภายในไม่กี่นาที มีรถหรูทั้งหมด5คันเรียงกันหน้าร้านอาหารเล็กๆนั้น กระจกดำทึบของแต่ละคันสะท้อนแสงแดดจนแสบตา เสียงเบรกเบาๆดังพร้อมกัน ยางรถเสียดสีกับพื้นถนนจนเกิดกลิ่นยางอ่อนๆลอยในอากาศ ผู้คนบริเวณนั้นเริ่มชะลอฝีเท้าและมองมาด้วยความสงสัย เด็กส่งของขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาถึงกับหันกลับไปมองสองครั้ง พนักงานในร้านหลายคนแอบชะโงกหน้าออกมาดูหน้าประตูกระจก แม้แต่ลูกค้าบางคนก็หยุดตะเกียบกลางอากาศแล้วหันไปมอง มินตรารู้สึกเหมือนเสียงรอบตัวเงียบลง แม้จะยังมีเสียงคนคุยกันอยู่แต่กลับเหมือนอยู่ไกลออกไป หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง มือของเธอที่จับแฟ้มสั่นเล็กน้อย ลมร้อนพัดผมที่ขมับให้ปลิวแต่ใบหน้า กลิ่นไอเสียจางๆจากรถผสมกับกลิ่นอาหารจากร้านทำให้รู้สึกเวียนหัว ประตูรถคันหน้าสุดเปิดออกอย่างช้าๆ รองเท้าหนังดำเงาของชายคนหนึ่งเหยียบลงบนพื้นอย่างมั่นคง ปลายขากางเกงสูทสีเข้มตัดกับพื้นถนนที่มีฝุ่นเกาะ ตามมาด้วยชายในชุดสูทอีก 2-3 คนจากรถคันถัดไป พวกเขามีหูฟังไร้สายเล็กๆที่หูเหมือนการรักษาความปลอดภัย สายตาคมกวาดมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง บรรยากาศหน้าร้านเงียบลงอย่างแปลกประหลาด เจ้าของร้านที่เคยยืนกอดอกอย่างมั่นใจเมื่อวาน ตอนนี้ยืนแข็งทื่ออยู่หลังเคาน์เตอร์ใบหน้าตึงเครียดเห็นได้ชัด มินตรารู้สึกถึงเหงื่อเย็นซึมที่หลังคอ แม้แดดจะร้อนแต่ร่างกายเธอกลับรู้สึกเย็นวาบ ปลายนิ้วเริ่มชาเล็กน้อยจากแรงที่บีบแฟ้มไว้แน่นเกินไป ประตูรถคันที่สองเปิดออก ร่างของชายชราก้าวลงมาอย่างช้าๆ เขาใช้ไม้เท้าพยุงตัวเหมือนคนเมื่อวาน แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ วันนี้เขาใส่สูทสีเทาเข้มตัดเย็บอย่างประณีต รองเท้าหนังของเขาเงาวับและผมขาวถูกหวีเรียบอย่างเรียบร้อย ใบหน้าที่มีรอยย่นยังคงเป็นคนเดิม แต่ท่าทางกลับเต็มไปด้วยอำนาจบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ ดวงตาที่เคยหลบสายตาคนกลับมองตรงไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ มินตราเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุดไปชั่วขณะ เสียงหัวใจดังกลบทุกอย่างรอบตัวจนแทบไม่ได้ยินเสียงรถบนถนน ตาลุงที่เธอซื้อข้าวให้เมื่อวาน ตอนนี้ยืนอยู่ท่ามกลางรถหรู5 คันและชายชุดสูทหลายคน ภาพตรงหน้าดูไม่เข้าใจและแทบจะไม่สมเหตุสมผลในทันที เขาหันมองไปรอบๆช้าๆ สายตาของเขากวาดผ่านหน้าร้าน ก่อนจะหยุดนิ่งที่ฝั่งตรงข้ามถนน สายตาของเขาประสานกับมินตราอย่างจัง ในดวงตาลึกโบนั้นมีทั้งความนิ่งและบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก ริมฝีปากเขายกขึ้นเล็กน้อยราวกับจำอะไรบางอย่างได้ เจ้าของร้านรีบเช็ดมือกับผ้ากันเปื้อนแล้วเดินออกไปหน้าประตู สีหน้าเขาดูประหม่าอย่างที่มินตราไม่เคยเห็นมาก่อน พนักงานคนอื่นๆแอบมองกันตาโตอยู่ด้านหลัง อากาศตรงหน้าร้านแน่นและหนืดราวกับเวลาหยุดนิ่ง เสียงช้อนกระทบจานเงียบหายไปจากด้านใน แม้แต่เสียงแอร์ก็เหมือนเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน ชายชราขยับไม้เท้า ก้าวช้าๆข้ามเส้นเงาของรถที่ทอดลงบนพื้น ทุกสายตาเฝ้าติดตามทุกย่างก้าวของเขา เขาหยุดยืนหน้าร้านในระยะหนึ่งก้าวจากเจ้าของร้าน สายลมอ่อนพัดให้ชายเสื้อสูทของเขาไหวเล็กน้อย กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากตัวเขาลอยปะปนกับกลิ่นอาหารทอดในร้าน มินตรากลืนน้ำลายอีกครั้ง ลำคอแห้งจนรู้สึกเหมือนไม่มีน้ำเหลืออยู่ หัวเข่ารู้สึกอ่อนแรงจนอยากนั่งลงกับพื้นทันที ชายชราเหลือบตามองผ่านกระจกเข้าไปในร้าน ก่อนจะหันกลับมามองข้ามถนนมาทางเธออีกครั้ง สายตานั้นนิ่งและแน่วแน่กว่าครั้งไหน เขายกมือขึ้นเล็กน้อย ชี้ไปทางมินตราอย่างชัดเจนในสายตาทุกคน ริมฝีปากของเขาเริ่มขยับเหมือนกำลังจะเอ่ยชื่อของเธอออกมา เสียงรอบข้างเหมือนหายไปจากโลก มีเพียงภาพริมฝีปากของเขาที่ขยับช้าๆอยู่ในสายตาเธอ หัวใจมินตราเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมันกอก ชายชราหันไปพูดกับเจ้าของร้าน เสียงเขาไม่ดังมากแต่ทุ้มและชัดทุกถ้อยคำ คนที่ซื้อข้าวให้ฉันเมื่อวานอยู่ไหน เจ้าของร้านชะงัก ดวงตากวาดมองไปรอบๆอย่างลนลาน เหงื่อผุดขึ้นตามขมับแม้แอร์ในร้านจะเย็นอยู่ เธอไม่ทำงานที่นี่แล้วครับ เสียงเขาสั่นเล็กน้อย มือที่จับลูกบิดประตูแน่นจนข้อขาว ชายชราขมวดคิ้ว แววตาเปลี่ยนจากนิ่งเป็นเย็นเฉียบในเสี้ยววินาที บรรยากาศรอบตัวเขาเหมือนหนักขึ้นอย่างกระทันหัน ทำไม เขาถามสั้นๆแต่ฟังดูมีน้ำหนักมาก ลูกจ้างหลายคนในร้านเผลอกลืนน้ำลายพร้อมกัน เจ้าของร้านยิ้มฝืดๆ ก็แค่เรื่องระเบียบร้านครับเธอทำผิดกฎก็เลย ประโยคยังพูดไม่จบเสียงตัวเองก็แผ่วลงเพราะสายตาที่มองมา ชายชราเหลือบสายตาไปที่กล้องวงจรปิดด้านบน สายตาคมกริบเหมือนรู้ว่าทุกอย่างถูกบันทึกไว้ นิ้วมือเก่าที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดนูนกับไม้เท้าแน่นขึ้น ผิดกฎเพราะจ่ายข้าวจานหนึ่งให้คนแก่หิวข้าวใช่ไหม คำถามของเขาคมจนเหมือนมีดผ่ากลางอากาศ ความเงียบภายในร้านหนักจนแทบได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน มินตรายืนฟังจากฝั่งตรงข้ามถนน ทุกคำของเขาดังชัดราวกับอยู่ใกล้หู ฝ่ามือของเธอชื้นไปทั้งสองข้าง เธอรู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆใต้ฝ่าเท้าจากรถที่จอดอยู่เรียงกัน กลิ่นไอร้อนจากเครื่องยนต์ยังอวนอยู่ในอากาศ เสียงนกบนสายไฟด้านบนกลับเงียบลงเหมือนยังฟังเหตุการณ์นี้ด้วย เจ้าของร้านหัวเราะแห้งๆ มันเป็นเรื่องธุรกิจครับคุณลุงคงเข้าใจกันได้ คำว่าคุณลุงทำให้พนักงานบางคนเหลือบมองหน้ากันเงียบๆ ชายชราหันไปมองชายชุดสูทที่ยืนอยู่ด้านข้าง เพียงแววตาเดียวชายชุดสูทคนนั้นก็หยิบแท็บเล็ตขึ้นมา นิ้วเขาเลื่อนหน้าจออย่างคล่องก่อนจะหันจอให้เจ้าของร้านดู บนหน้าจอคือรูปหน้าเว็บข่าวเศรษฐกิจ มีภาพชายชราคนเดียวกันยืนจับมือกับนักการเมืองและนักธุรกิจชื่อดัง หัวข้อข่าวเต็มไปด้วยคำว่าเจ้าสัวประธานเครือกิจการ เจ้าของร้านหน้าเสียในทันที สีหน้าเปลี่ยนจากมั่นใจเป็นซีดเผือด ดวงตากระพริบถี่เหมือนยังไม่เชื่อสายตาตัวเอง พนักงานในร้านบางคนอุทานเบาๆ เสียงจานที่มือหนึ่งหลุดจากความเผลอทำตกลงบนโต๊ะดังแกร่ง แต่ไม่มีใครหันไปสนใจจานทุกสายตายังตรึงอยู่ที่ประตูร้าน ชายชราชี้นิ้วไปยังป้ายชื่อร้านเล็กๆเหนือประตู ดวงตาเต็มไปด้วยความผิดหวังที่ซ่อนอยู่หลังความนิ่ง ร้านนี้อยู่ในเครือของฉัน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางร้าน เสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีก่อนจะเงียบลงอีกครั้งเมื่อเขาหันไปมอง แม้แต่ลูกค้าที่กำลังเคี้ยวข้าวยังหยุดเคลื่อนไหวไปชั่วคราว มินตรารู้สึกหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ลมที่พัดผ่านหน้าเหมือนถูกตัดขาดกลางอากาศ ร่างทั้งร่างของเธอชาอยู่กับที่ ชายชราพูดต่อ ฉันมาที่นี่เพราะอยากกลับมากินข้าวแบบคนธรรมดา เสียงเขานุ่มลงนิดหนึ่งแต่แฝงความเย็นอยู่ข้างใต้ เมื่อวานฉันลองเข้ามาในสภาพที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากมอง เขามองพื้นเหมือนย้อนคิดภาพเดิม มีคนหนึ่งไม่ได้ถามฉันก่อนว่าฉันจ่ายได้เท่าไรแต่ถามก่อนว่าฉันหิวไหม ดวงตาของพนักงานหลายคนสั่นไหว บางคนเริ่มมองหากันเหมือนพยายามนึกว่าเป็นใคร แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา ชายชราหันไปมองฝั่งถนนอีกครั้ง สายตาของเขาตรึงอยู่ที่มินตรา ทั้งสองคนมองกันข้ามถนนที่มีเพียงเส้นสีขาวกั้นไว้ ลมอ่อนๆพัดผมของเธอสะบัดเล็กน้อย แสงแดดสะท้อนจากกระจกรถหรูทำให้ตาเธอพร่า แต่ภาพของชายชราที่ยืนมองมากลับชัดเจนที่สุดในสายตา เด็กคนนั้น เขาพูดช้าๆชัดทุกพยางค์คือเหตุผลที่ฉันกลับมาวันนี้ เจ้าของร้านกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นเล็กน้อย มือที่จับป้ายเมนูข้างประตูสั่นจนมองเห็นได้ชัด ชายชุดสูทคนหนึ่งเดินมาหยุดข้างหูเจ้าของร้าน กระซิบอะไรบางอย่างเบาๆ ใบหน้าเจ้าของร้านซีดลงอีกรอบราวกับเลือดถูกดูดออกไปทั้งหมด ประโยคสั้นๆหลุดจากปากชายชุดสูท ท่านประธานไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน คำว่าท่านประธานทำให้พนักงานที่ได้ยินชะงักนิ่งราวถูกรั้งไว้ ชายชราไม่มองเจ้าของร้านอีก เขายกไม้เท้าชี้ไปที่ประตูรั้วกระจก เปิดประตูให้เธอเข้ามา ประโยคเรียบง่ายนั้นทำให้สายตาทุกคู่หันมาที่มินตราในทันที เธอรู้สึกเหมือนถูกแสงสปอตไลท์มองจากทุกทิศทาง เท้าของเธอหนักเหมือนมีหินถ่วง แต่กลับขยับออกไปข้างหน้าอย่างช้าๆทีละก้าว เสียงฝีเท้าของเธอบนพื้นปูนดังชัดในหัวตัวเอง เมื่อเธอเหยียบลงบนฟุตบาทหน้าเส้นถนน เสียงเครื่องยนต์ที่ดับไปแล้วเหลือเพียงเสียงคลิกเบาๆจากตัวรถ กลิ่นยางและกลิ่นน้ำหอมในอากาศปะปนกันจนแทบแยกไม่ออก เธอข้ามถนนไปอย่างระมัดระวัง รู้สึกได้ถึงแรงสายตาหลายสิบคู่ที่กำลังมองอยู่ ฝ่ามือเย็นจนแทบไม่รู้สึกถึงแฟ้มที่ถืออยู่ เมื่อมาถึงหน้าร้าน ประตูกระจกที่เธอเคยผลักเข้าออกทุกวัน ตอนนี้มีชายชุดสูทยืนดึงเปิดไว้ให้เหมือนเป็นแขกสำคัญ เสียงกรุ้งกริ้งจากกระดิ่งหน้าประตูดังขึ้น แต่ครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้ง เสียงนั้นเหมือนสัญญาณว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป กลิ่นอาหารคุ้นเคยตีเข้าจมูกทันทีที่เธอก้าวเข้าไป ผัดกะเพราแกงจืดกลิ่นน้ำปลากลิ่นควันกระทะ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พนักงานที่เคยทำงานกับเธอหันมามอง บางคนเบิกตากว้างบางคนเม้มปากแน่น มีทั้งความตกใจความรู้สึกผิดและความอยากรู้อยู่รวมกันในสายตาเดียว เจ้าของร้านขยับตัวอย่างเก้อเขิน เขาเหมือนจะพูดอะไรกับเธอแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ มือที่เคยชี้สั่งเธออย่างมั่นใจตอนนี้ให้นิ่งอยู่ข้างตัว ชายชราเดินเข้ามาใกล้เธอ เสียงปลายไม้เท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะช้าแต่หนักแน่น ทุกย่างก้าวของเขาทำให้บรรยากาศในร้านข้นหนืดขึ้นไปอีก เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอ เงาของเขาทอดทับลงบนรองเท้าผ้าใบเก่าของเธอ ดวงตาของเขาอยู่ในระดับที่เธอต้องก้มลงมองเล็กน้อย จำฉันได้ไหม เสียงของเขานุ่มลงจากเมื่อครู่ แต่ยังมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ขนลุกกว่าไปทั้งแขน มินตราพยักหน้าเบาๆ จำได้ค่ะลุงเมื่อวาน คำว่าลุงหลุดออกมาจากปากเธอตามความเคยชิน ชายชุดสูทด้านหลังเหมือนจะสะดุ้งเล็กน้อยกับคำนี้ แต่ชายชรากลับหัวเราะเบาๆในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้โกรธแต่เต็มไปด้วยความพอใจบางอย่าง เมื่อวานเธอให้ข้าวฉันโดยไม่ถามว่าฉันเป็นใคร เขามองลึกเข้าไปในดวงตาเธอ วันนี้ฉันมาเพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นใครสำหรับฉัน เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้งจากด้านหลังครัว บางคนขยับตัวไปมาอย่างกระสับกระส่าย มีเก้าอี้ตัวหนึ่งขูดพื้นเบาๆเพราะเจ้าของลุกขึ้นโดยไม่รู้ตัว ชายชราหันไปทางเจ้าของร้าน สายตาเย็นกลับมาอีกครั้งในเสี้ยววินาที คนที่กล้าตัดคนดีทิ้งเพื่อรักษาตัวเลขกำไรเพียงเล็กน้อยไม่เหมาะจะคุมร้านในเครือฉัน เจ้าของร้านหน้าเสียจนไร้สีเลือด ริมฝีปากสั่นจนพูดอะไรไม่ออก มือเผลอปล่อยผ้ากันเปื้อนให้ตกลงกับพื้นโดยไม่รู้ตัว ชายชุดสูทยื่นเอกสารบางอย่างที่เตรียมไว้แล้วให้ บนหัวกระดาษมีโลโก้บริษัทใหญ่ที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับร้านเล็กๆแห่งนี้ เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบ ตั้งแต่วันนี้ร้านนี้จะมีการจัดการใหม่ทั้งหมด ชายชุดสูทอ่านข้อความด้วยน้ำเสียงเรียบ คำว่าตั้งแต่วันนี้ทำให้หลายคนตัวแข็งทื่อไปชั่วครู่ ชายชราหันกลับมามองมินตราอีกครั้ง แววตาในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ขอบคุณธรรมดา แต่เป็นสายตาของคนที่กำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่หนักหนา เขาขยับเข้าใกล้เธอเพียงครึ่งก้าว กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่ผสมกลิ่นไม้จากชุดสูทลอยแตะปลายจมูกเธอ หัวใจเธอเต้นแรงจนอึดอัดในอก เธอชื่อมินตราใช่ไหม เขาถามย้ำช้าๆ เสียงของเขาทะลุผ่านเสียงหายใจของทุกคนในร้าน เธอพยักหน้า รู้สึกว่าลมหายใจตัวเองสั้นลงกว่าปกติ ฝ่ามือที่ถือแฟ้มแน่นขึ้นจนสันแฟ้มกดเข้ากับผิวหนัง ชายชราเอื้อมมือมาเล็กน้อย นิ้วมือของเขามีรอยเหี่ยวย่นแต่เคลื่อนไหวมั่นคง เขาแตะที่แฟ้มเอกสารในมือเธอเบาๆ เก็บแฟ้มนี้ไว้เถอะ เสียงเขาเรียบ เพราะสิ่งที่ฉันจะพูดต่อจากนี้ไม่ได้ต้องใช้ใบสมัครงานธรรมดา ประโยคนี้ทำให้ทั้งร้านเงียบลงอีกครั้ง ราวกับทุกเสียงถูกดูดหายไปจากอากาศ แม้แต่เสียงแอร์ก็เหมือนหยุดหมุน สายตาทุกคู่มองไปที่มือของชายชราและแฟ้มในมือมินตรา บางคนมองปากของเขาที่กำลังจะขยับ บางคนมองใบหน้าของเธอที่ซีดเผือดแต่ยังยืนอยู่ไม่ถอย ดวงตาของมินตราเบิกกว้าง ลมหายใจของเธอเหมือนถูกแขวนไว้กลางอก เธอรู้สึกได้ถึงเสียงหัวใจของตัวเองที่ดังแข่งกับความเงียบทั้งร้าน ชายชรายกสายตาขึ้นมองไปรอบๆ ช้าๆทีละมุมเหมือนจะให้ทุกคนจดจำวินาทีนี้ ก่อนที่สายตาของเขาจะกลับมาหยุดที่เธออีกครั้ง ริมฝีปากของเขาเริ่มขยับ เสียงของเขากำลังจะออกมาเป็นประโยคสำคัญ ประโยคที่ทุกคนในร้านรอฟังและทำให้มินตรารู้สึกเหมือนยืนอยู่บนขอบเหวแห่งชีวิตใหม่หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ถูกไล่ออกจากงานเพียงเพราะซื้อข้าวให้ตาลุงขอทานหนึ่งจาน แต่แค่ 24 ชั่วโมงหลังจากนั้น รถหรู5 คันกลับมาจอดเรียงหน้าร้านที่เคยไล่เธอออก พร้อมชายชราคนเดิมที่ไม่มีใครคิดว่าแท้จริงแล้วเขาคือเจ้าของอาณาจักรร้านอาหารทั้งเมือง ข้าวหนึ่งจานที่เธอยอมควักเงินให้คนแปลกหน้า กำลังจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเธอและเปลี่ยนชะตาของร้านนี้ไปตลอดกาล ถ้าคุณเป็นเธอ คุณจะเสียงานเพื่อช่วยคนหิวหนึ่งมื้อไหม และคุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่า ทำไมแค่ความเมตตาเล็กๆครั้งเดียว ถึงทำให้รถหรูทั้งห้าต้องมาจอดรอเด็กเสิร์ฟที่ถูกไล่ออกคนนี้